โอเคครับก็มาอยู่กับผม TheMr.iseeyou ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม อะไรวะ Dead Block นะครับ ก็ วันนี้ผมจะรับบทเป็นแม็ก เอ้ยใช่หรือเปล่า ไม่รู้ฮะ เจ้าแม็กเบเคนนะครับ ฮะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรไม่รู้ แม็กเบเคน ช่างมันเถอะ เงื่อนไขของเราคือป้องกันนะฮะ ป้องกันไม่ให้ ไม่ให้อะไรวะ ไม่ให้ถูกทำลายนะ และกูก็ห้ามตายด้วยเช่นกัน เงื่อนไขมีง่ายๆแค่นี้อ่ะ ตอนนี้ผมกำลังทำลายข้าวของบริเวณในบ้านอยู่นะ เชื่อ โหทุบทุบทุบ สิ่งที่เราต้องหาคือไอเทม3ชิ้นนะครับ อยู่ตรงกลางหน้าจอเลยฮะ แต่เราหาไม่เจอครับ ปัญหาคือซอมบี้นี่แหละครับ มันจะมาก่อกวนผมในเวลาที่ ทำการเล่นอยู่เนี่ย มาเวฟอะ ไม้เบิร์ดกับกระทะเชื่อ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 ซ้ายขวาซ้ายเลยฮะ เฮ้ยแม่ง มึง ใครใช้รีบมา ใครใช้ให้รีบมา คุณกำลังหาของอยู่ฮะ เฮ้ย ลุง มาทำไม ลุงด้วย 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 เป็นผีแล้ว เอ้ย กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่านะ อย่านะ อ่ะ โอเคอะ ป้องกัน ป้องกัน โอ้โห ป้องกัน โอ้โห แม่งกูตีไม่โดนเลยตาย อะไร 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 อย่ามาก่อกวน จะได้ไหม ขอเถอะครับ ขอเจอไอเทมสักชิ้นเถอะครับ ไม่เจอเลย เฮ้ย เจอเงิน เจอเงินทำอะไรได้บ้างวะ เฮ้ย ลุง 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 อย่า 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 อย่าทำอะไรผม กระโดด กระโดด กระโดดไม่ได้ อ้าว เล่มครับ Space bar เป็นการโยนแฮมเบอร์เกอร์ แล้วมันก็มานั่งกินกัน ผีกินแฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห ปวดตับเหลือเกินฮะ ซอมบี้กินแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ไม่ อย่านะ อย่านะ เอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้โห กูทำไมเนี่ย โอเค หา item 3ชิ้นไม่ได้ชิ้นไง เฮ้ยได้แต่เงินว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหนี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 อันแน่แน่ ทุบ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 เจอกระเป๋าเจอกระเป๋า เฮ้ยเฮ้ยแม่งซอมบี้แหละ ซอมบี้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  แกมาแล้วใช่ไหมแกมากี่ตัวมากี่ตัว กด spacebar โยนแม่งเลยนั่นไง ทำไมไม่สนใจวะ สนใจหน่อยดิ เพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือดเราทำการเพิ่มเลือดตัวเอง โดยการทุบซอมบี้ให้ตายอะ ซอมบี้กินแฮมเบอร์เกอร์ กูนับถือเลยอะ ชิบหายอะ เวลาที่แฮมเบอร์เกอร์หมด กูก็ต้องวิ่งสินะ เฮ้ยตกใจหมดลุง เฮ้ยได้เรียนอีกแล้ว ทุบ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  ทุบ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  เอา ตี เปิดเปิดเปิดมีเลยแม่งมีแต่น็อตไว้ซ่อมเนี่ยนะ เฮ้ยอย่าทุบกูโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 กวนกินแฮมเบอร์เกอร์อย่ากวนใจโอเค โอ้อะไรวะ แม่งกูทุบให้หมดไอ้พวกเชี่ยทำไมกูไว้เมื่อกี้ ไอ้เชี่ยไม่ตายว่ะ เรียบร้อยหมดเกลี้ยง เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ครับยังไม่ได้เก็บกวาด โอเคขอปิดประตูก่อนปาบปาบ ตรงนี้ด้วยขอปิดประตูปาบปาบ ฮะโอเค เฮ้ยประตูนี้ด้วยประตูนี้ จะป้องกันผีได้ชั่วคราวนะครับพวกซอมบี้จะ ไม่สามารถทำอะไรผมได้ ชั่วเวลาหนึ่งนะ ไอ้ที่ทั้ง3ชิ้นผมยังไม่เจอสักชิ้นเลยนะตอนนี้ ขอเถอะฮะขอเถอะ เย้เจอแล้ว1ชิ้นเอา เฮ้ยไม่ได้ เอ้ยกด space bar เอา โอ้โห ได้แล้ว1ชิ้น เลย ทุบทุบทุบ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยได้อะไรวะ ของเล่นใหม่อะของเล่นใหม่ ไว้ปิดตาซอมบี้เลย ไว้อ๋อไว้ครอบหัวนะเป็นกล่องนะไม่มันสามารถมันไม่มันมองไม่เห็นนะ เราทดสอบ item ก่อน ลองใช้ดูครับ มีกล่องเดียวเลย โอ้อย่างนี้เลย ง่ายดีครับ เราสามารถซ่อมได้หรือเปล่าซ่อมได้นะฮะ ตกมาก็กล่องครอบหัวอ้าปิดหัวไปเลย ซอมบี้ทำอะไรไม่ได้นะครับแหลมครับแหลม ขอเปิดไอเทมก่อน อะไรวะ เชี่ย บอสมา ไอ้ชาเนยมาทุบกูทำไม เฮ้ยได้กุญแจ ได้เนื้อ คือว่า จะยังไงดี โอ๊ยแม่ง กูตันแล้วนะเฮ้ยได้กระทะ นี่ไอเทมใหม่เดินเข้าแสงมึงรู้เลย มึงทำอะไรกูไว้มึงรู้เลยอะ โหดนะตอนนี้มีกระทะแล้ว แน่นอนแสงนี้ทำให้ผม รวดเร็วขึ้นฮะรวดเร็วมากด้วย ซ่อมก่อน รู้สึกว่าไอเทมชิ้นนี้จะดีมาก ทำให้ผีมันโจมตีกันเองนะผีไม่รู้เรื่องอะผีโง่ เราขาดไอเทมอีก2ชิ้นนะตอนนี้เรายังหาไม่เจอกันเลยว่าอีก2ชิ้นนี้มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเปิดไม่ใช่อะ ตรงนั้นล่ะไม่ใช่กันเหมือนกันเลยนะไม่ใช่กันนะ ในตู้นี้ล่ะ มีอะไรให้กู ไม่มีว่ะ ตู้นี้ล่ะ เฮ้ยใครมา กูหาของเยสในชิ้นที่2แล้วแม่งหยอดเหรียญเลย นี่ มึงเต้นต่อไปพวกซอมบี้ ตอนนี้หาเทมก่อนไม่มีว่ะ จากการซอมบี้อะ เรียบร้อยติดตั้งระบบเรียบร้อย เฮ้ยไอเทมพวกนี้มันเปิดได้ ไม่มีว่ะแล้วสิ่งที่เราต้องการคือกีตาร์นะตอนนี้ กีตาร์อยู่ไหนเอ่ย กีตาร์ หายละ หยอดอีกเหรียญ เฮ้ยเจอแล้ว โอ้โหเนื้อไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะเนื้อ เฮ้ยวิ่งเข้าแสง ปาบปาบเฮ้ยเดี๋ยวมีกล้องมีกล้อง เฮ้ยอยู่ไหนแล้ว ไม่ใช่อีกฮะ ติดตั้งระบบไว้ก่อนนะรู้สึกว่าระบบเราจะพังไปเรียบร้อยแล้ว เปิดประตู โอเค จากนั้นเราติดตั้งระบบอีกครั้งฮะ วืบไม่มี กีตาร์อยู่ไหนวะ ทุบทุบทุบ กีตาร์กีตาร์กีตาร์ไม่ใช่ เฮ้ยแม่งใครพังกระจกมา มึงพังกระจกมาทำหอกอะไรของมึง ใครใช้ให้พังมาใครใช้ให้พังกระจก ปาบปาบโอเค เย็ด อยู่ไหนวะ กีตาร์กีตาร์ไม่มีเว้ย กีตาร์กีตาร์ไม่มีเช่นกัน หอยกีตาร์วะ ยังไงดีวะ สิ่งหาคือกีตาร์นะตอนนี้ ไม่กีตาร์ที่ว่าเลยอะ เราต้องมองกันเหรอเนี่ยโอ้ยอะไรวะ กีตาร์โอ้โหเจอกีตาร์แล้ว เย้ กีตาร์แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูเจอกีตาร์แล้ว โอเคเล่นเพลงดนตรีเลยฮะ1 2 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1 2 2โอ้เย่ เห็นไหมครับผมดีดกีตาร์เก่งขนาดไหนครับถึงในชีวิตจริงผมจะดีดไม่เป็นเลยนะในเกมผมดีดเป็นนะฮะแค่กด1กับ2 1กับ2เนี่ยง่ายนิดเดียวอะง่ายมากอะ เรียบร้อยนะฮะซอมบี้ก็ตายไปกับฝีมือผมเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนเกม Dead Block part ที่3นะครับไว้เจอกัน part ที่4แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม